สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องโอ้ ชมใหม่ชมใหม่ถนนชมใหม่นะฮะถึงแล้วนะครับโอ้โหเละนะฮะ ฝนตกทั้งวันนะวันนี้ สภาพรถก็น่าจะเป็นสีเทานะฮะ สีเทาแน่นอนนะครับดูถนนใหม่นะครับ ก็ ใกล้เสร็จแล้วนะใกล้เสร็จแล้ว นี่ทาง เข้านะครับมาจากจำปาดงนะครับนี่เครื่องจักรนะครับอยู่ข้างหน้าเนี่ย เครื่องจักรกลในการทำงานนะครับ ลงหินคุกเรียบร้อยนะครับผม รถปูนมาแล้วนี่ล้อลาดยางนะ บดอัดหินคุกลงเรียบร้อยแล้ว รถกัดถนน รีไฟยิ่งนะฮะรีไฟ น่าจะนอนในรถเนาะทีมงาน ดูนะครับความสวยงามนะครับ ก็มาถึงแล้วนะมาถึงแล้วจะมาดงแล้วนะครับ ต่อไปก็เป็นถนนดีนะวิ่งจวดเลยนะครับผม ตรงนี้ก็ ขรุขระหน่อยนะเพราะกำลังก่อสร้างนะครับรถเป็นสีเทาแน่นอนนะครับเนี่ยคอยดูนะพรุ่งนี้เช้านะ กว้างมากนะครับผม หลุมหายหมดไปแล้วนะครับหลุม คือรถเกรดเกลี่ยบดอัดหมดละหลุมหายไปแล้ว ช่วงนี้ยังไม่บดอัดนะ ช่วงนี้ยังไม่บดอัด ยังไม่กัดถนนนะ เมื่อกี้บดน่าจะบดมา เลยร้านต้องแวะมานะครับเลยร้านต้องแวะมา ทำเป็นช่วงนะทำเป็นช่วง ถึงแล้วนะครับนี่วังปูนะขวามือนะ ถึงที่หมายอย่างปลอดภัยนะครับ คืนวันศุกร์นะฮะคืนวันศุกร์ ลานจอดรถปู่ปาริจิต โอ้ไม่ต้องสืบ ต้องสืบนะครับฝนตกเบิดมือนะครับนี่บ้านลุงช่างโอ้สวยมากนะข้างในนะ เห็นคลิปแล้วสวยมากเลย โอเคนะครับ